สวัสดีค่ะ พบกับยืดเส้นเป็นนวดกับครูเก๋ วันนี้ครูมีเทคนิคนะคะในการยืดเส้นยืดสายนะคะบริเวณคอโดยเฉพาะเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Office Syndrome นะคะหรือว่า iPhone Syndrome เวลาที่เราใช้โทรศัพท์แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะต้องก้มคอตลอดเวลา คอของเราเนี่ยจะมีอาการ forward bend ไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ วันนี้ครูมีท่าบริหารง่ายๆนะคะ มายืดเส้นกันดีกว่า เทคนิคที่ครูนำมาใช้เนี่ยนะคะ เป็นเทคนิคที่เรียกว่าเทคนิคการนวดไทยสไตล์โยคะนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคการยืดเส้นโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยสามารถเล่นโทรศัพท์ได้นานขึ้นกว่าเดิมดีไหมเอ่ยขั้นแรกเนี่ยนะคะ ให้นั่งตัวตรง เปิดอกเปิดไหล่ให้เรียบร้อยค่ะ ให้เรานึกว่าเรามีแท่งไม้ไผ่ขนาดยาวนะคะ เสียบตั้งแต่บริเวณกลางกระหม่อมเลยนะคะ ยาวไปถึงลำตัวเลย จากนั้นนะคะ ค่อยๆหลับตาช้าๆ และพยายามหมุนไม่ให้ไม้ไผ่แท่งนี้ค่ะหัก จากนั้นหมุนกลับอีกสามรอบ หายใจเข้า เงยหน้าขึ้น หายใจออกก้มหน้าลง สามถึงห้ารอบหลับตาโฟกัสที่ลมหายใจนะคะ กลับสู่ศูนย์กลางค่ะ จากนั้นนะคะ นอกจากการหมุนคอแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องมาพัฒนากล้ามเนื้อทางด้านข้างด้วย ขั้นแรกนะคะ ให้เรานำมือฝั่งตรงข้ามนะคะ แตะบริเวณขมับฝั่งตรงข้ามหรือว่าเหนือหู จากนั้นเปิดศีรษะไปทางด้านข้าง พยายามให้หูของเราติดไหล่แบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆเหยียดมือขึ้น และลงนะคะ เราจะรู้สึกตึงมากขึ้นบริเวณคอนะคะ จากนั้นวาดมือไปทางด้านหลังนะคะ ครูจะเพิ่มเติมนะคะ กล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ นอกจากทางด้านข้างแล้วนะคะ ให้เราค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเพดาน ค้างไว้ประมาณสามลมหายใจนะคะ ช้าๆ ค่อยๆหายใจออกและกดศีรษะลง มาทางรักแร้ฝั่งเดียวกันนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เราสามารถยืดคอทางด้านหลังด้วย ด้วยเทคนิคการก้มนะคะ ประสานมือแบบนี้นะคะ แตะไว้ที่บริเวณกึ่งกลางศีรษะ ก้มหน้าลงช้าๆ แล้วค่อยๆทิ้งศอกลงมาค่ะ ให้รู้สึกว่าศีรษะเราหนัก จากนั้นนะคะ ให้เราเปลี่ยนมือนะคะ เป็นใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยดันบริเวณคางนะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้น จากนั้นหายใจออกกลับสู่ศูนย์กลาง และผ่อนคลาย keyword ที่สำคัญของการนวดไทยสไตล์ยืดเส้นแบบโยคะเนี่ยนะคะ คือการนำลมหายใจเข้ามาร่วมด้วย ทุกครั้งที่ทำเนี่ยครูอยากให้เราเนี่ยนับลมหายใจเป็นสามลมหายใจ และทุกครั้งที่เคลื่อนไหวตัวนะคะ ครูอยากให้เราเคลื่อนไหวตัวนะคะ ในลมหายใจออก เช่น ขณะที่เรากำลังคืนท่า ให้เราหายใจออกแล้วคืนท่ากลับมาแบบนี้ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ใช้ลมหายใจร่วมด้วย จะทำให้เราอะค่ะได้ฝึกสมาธินำลมหายใจนำออกซิเจนเข้าไปที่กล้ามเนื้อได้ลึกซึ้งกว่า แล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับของการนวดไทยสไตล์ยืดเส้นแบบโยคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมีเทคนิคที่เราสามารถนำมาใช้ในการนวดนะคะ ญาติพี่น้องของเราหรือว่านักเรียนนวดของเรา หรือว่านักเรียนโยคะที่มาเรียนโยคะกับเราแล้วเขาคอตึงมากเนี่ยเราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูค่ะ